Hello guys สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้พบกับเกม Pokemon heartgold ใน part ที่ 15 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับเราก็จะไปลุยกันต่อนะท่านผู้ชมครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับวันนี้เราจะ ทำอย่างไรแล้วก็เจออะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เอาไว้มาเลยเว้ย อันนี้ตัวโปเกมอนในไอ้นี่นี่หว่าเนี่ย ตัวนี้มันถึกมากครับท่านผู้ชม แต่มันเป็นโปเกมอนชอบนอนหลับ โอเค เป็นโปเกมอนลิง มาลุยกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวจะขอคุยคนหน่อย สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าเรายังจะไปไม่ได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวลองลุยกันตรงนี้นะฮะ เย่มาที่เมืองใหม่ครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับว่า เราจะเจอยิมไหม โอเครักษาโปเกมอนให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับป่ะลุยครับ <coughs> เมืองนี้มันค่อนข้างคุ้นๆเหมือนเคยเห็น เป็น tower ใหญ่เหรอ เอาจริงดิ เฮ้ยในนี้มันมีอะไรบ้างท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะกันฮะ อ๋อถ้าเข้าไปที่นี่เนาะ โอเควันนี้เราจะไม่ เดี๋ยวขอเดินดูหน่อย นี่ครับโปเกมอนยิม โอเคโอเค ใครวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าไปคุยเขาหน่อยดิ ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะลองเข้ามาที่ยิมเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหยิมนี้มันค่อนข้างที่จะ หรือว่าเราต้อง <coughs> เข้าตามเส้นนี้ ของแบบนี้นี่เอง โอเคเข้าใจละ มาเลยเพื่อน ตัวนี้อีกแล้วว่ะ ไหวป่ะวะเนี่ย โอเคไหวอยู่ โปเกมอนพลังจิตครับ ไม่ตายว่ะชิบหายแล้วโดนแน่ โอเคเรียบร้อย เย้ ตามจิตวิญญาณผมเนี่ย อันนี้น่าจะไปได้ ไปเจอบนวะโอ้โหอย่างไว <laughs> โอเคมา มิสเตอร์ทีมิสเตอร์ไม่ใช่มิสเตอร์ทีพูดผิด มิสเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะโอเค ตัวนี้น่าจะได้อยู่นะ เรียบร้อย อีกตัวนึงมาเลย มันเป็นโปเกมอนในซาฟารีวะเนี่ย ชนะอย่างสบายๆครับ กลับมาที่นี่ว่ะ กลับมาที่เดิม แล้วก็ต้องลงล่าง ฝั่งนี้ ไม่ได้อ่ะ โอเคมาเจอตรงนี้ว่ะ เอาเว้ย โปเกมอนพลังจิตอีกแล้วครับ จังหวะนี้ ตาย มันไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เป็นโปเกมอนซาฟารีทั้งนั้นเลยเนี่ยเปิด โอ้38แล้วว่ะ <coughs> มันเหมือนจะลิงก์ข้างบนเลยเนาะอันนี้มันเป็นเส้นสายอะ ไม่ใช่ว่ะ ไปฝั่งนี้ ขึ้นที่ฝั่งนี้งั้น เราก็เข้าอันบนแล้วกัน แล้วก็ลงมาอันนี้ลองดู ไม่ได้ครับกลับ แล้วอันบนอ่ะ อันบนมาฝั่งนี้นะครับโอเค เราต้องเปลี่ยนทิศทางดู มาฝั่งนี้ก่อน อ่ะลองดู มาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ย ขึ้นบน ไม่ได้ ฝั่งนี้จะได้ไหม ไม่ได้อีกเวนะ ค่อนข้างงงนิดหน่อยนะครับ โอเคมาตรงนี้แล้วป่ะ เอาเว้ย ตรงนี้ต้องใช้ท่านี้น่าจะตายอยู่นะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ไม่น่าตาย โดนครับ โอเคผ่านพ้นไม่ได้ <coughs> อันล่างแล้วกันลองดู ไม่ได้ว่ะ อันนี้ โอเค มาแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> เข้ามาสู่หัวหน้ายิมครับ โอ้โหสุดยอดเลย ขอถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย มาเลยเพื่อน ยิมที่2ครับ เป็นยิมอะไรก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้ว่า เอาเป็นยิมพลังจิต ท่านี้จะได้ผลกับไอ้ตัวนี้เปล่าเนี่ย โอเคได้ผลครับ เย้ มีอะไรอีก มีพลังจิตนะฮะ หมายมีการรีเลือด ได้เพื่อน Energy Ball โอ้โหแรงมากๆ ไม่เข้าว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหตายเลยพลังจิต เก่งมากจริงๆ เดี๋ยวนะเราต้องชุบชีวิตขึ้นมาด่วนเลย ได้แค่นี้เหรอ โอเคมันไม่ติดพิษหรอกครับเพราะว่า โดน Energy Ball อีกแล้วอ่ะ โอเคผ่านพ้นได้อยู่ เวล53เลยเหรอ ไม่ตายนะโอ้โหเอ้ย แบบนี้ต้องส่งมาเลยเพื่อนลาล่า ลาล่าท่านี้เลยเพื่อนโอ้โหมีการรีเลือด เอาเรื่อง ถ้ารีเลือดแบบนี้เราต้องชุบชีวิตแล้วว่ะ ป้าไงใช้ผิดตัว โอเคตัวนี้ ลาล่าก็ไม่เหลือครับเพราะว่ายังไม่เก่ง เอาเว้ย เอาซี่เอาซี่ โอ้โหมันรีเลือดอยู่เรื่อยเลย เรียบร้อยครับโอ้โห กว่าจะชนะ เย้ ได้เหรียญตามแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> เรียบร้อยครับ TM48 มาด้วยนะฮะ จังหวะนี้ ได้เหรียญตามมาครับ ดี เหรียญตายิมล่างนะท่านผู้ชมครับ โอเค ออกกันดีกว่านะครับ สุดยอดเลยครับในที่สุดเราก็ชนะจนได้ มีอะไรให้ซื้อป่าวะในนี้ สวัสดีเพื่อน ซื้อเลือดสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ ไอ้ที่ชุบชีวิตอะ นี่ครับโอเค แล้วก็อันนี้สักหน่อยแล้วกันโอ้ยไม่พอว่ะ เซลล์แล้วป่ะเนี่ยนักเก็ตอะ รู้สึกว่าผมจะขายทิ้งหมดแล้วนะพวกนักเก็ตอะโอเคไม่เป็นไร ผ่านพ้นมาได้ครับยิมนี้ ต่อไปเราไปที่ไหนดีครับ ที่นี่มันคืออะไรเนี่ย สำนักงานอะไรวะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ได้เหรอ หรือว่าต้องคุยกับคุณตำรวจก่อน โอเค ยังไปไม่ได้อ่ะ ไม่วะ งั้นไปก่อนละกัน ไม่รู้ว่าผมทำอะไรต่อครับเดี๋ยว หรือว่าเราจะไปยิมอื่นเลย part ละ2ยิมเหรอ ไหวเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดู <coughs> โอเคต้องขออภัยด้วยนะที่ผม ไอ้ สะอื้นบ่อยๆตรงที่ลำคอนะ เพราะว่าคอแห้งมาก ยังไปไม่ได้เนาะ โอ้ยแย่จัง งั้นไปด้านข้างได้ไหมด้านข้างน่าจะไปได้อยู่นะครับ เนี่ยมันมีทางไปอยู่ เอาไว้ลุยไว้ อันนี้เหมือนเป็นทางไปด้านล่างได้เลยเนี่ย โอ้นี่ครับอีกเมืองหนึ่งเย้อยู่ใกล้ๆกันเลย โอเครักษาโปเกมอนนิดนึงครับยังไม่ได้รักษาเลยใช่ไหม รักษาไปแล้วก็ไม่รู้รักษาไปแล้วดีกว่าโอเคแต่เป็นการ save ยิมนี้ครับ เป็นการ save ไปในตัวครับกับเวลาเราตายจะได้มาเกิดที่หน้านี่นะฮะ โอเคที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่มันรับเลี้ยงโปเกมอนไปเลย เดินเล่นสักแป๊บนึงครับท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรครับโอเค มันนี่โอ้ยจะขึ้นไปทำไมเนี่ยลงไป มีลิฟต์ให้ขึ้นนะแต่ว่าไม่ขึ้นดีกว่า อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นโปเกมอน tower ปะเนี่ยไม่ใช่นะ เดี๋ยวนี่ใครเนี่ย อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย นักมวยปั้มเหรอ เดี๋ยวนะมันให้อะไรมาเนี่ย เป็นหน้ากากครับพี่เพิม <coughs> เดี๋ยวนะหน้ากากอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่อันนี้ มันให้หน้ากากมาครับเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้แน่เลย ไม่ใช่หน้านี้ อ้าวเมื่อกี้มันเหมือนให้หน้ากากมา หรือว่าไม่มีวะ โอเคทั้งวันนะเดี๋ยวไปใส่ใจไปเลย ไปดีกว่าครับลองขึ้นข้างบนดูครับข้างบนมีอะไรปะ ไม่มีนะงั้นไปดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปเจอที่ยิมกันดีกว่า ออกเว้ยออกเว้ย แถวนี้มียิมปะเนี่ย นี่ไงยิม โอเคลุยกันเลยครับ เอ้ยนั่นแหละถูกต้อง ไปเว้ยเข้าไปเพื่อน เอาละครับได้เวลาเข้าไปสู่ยิมนี้ครับ ยิมธาตุพืชด้วยนะ เราต้องเอาโปเกมอนธาตุไฟชนะว่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องให้นี่ละดูท่าไม่ตายสักนิดนึง Shadow Ball เอาที่แบบท่าที่มันเป็นไอเนี่ย แรงๆนิดนึงครับท่านผู้ชม อย่าบอกว่ามีแค่นี้ เอาจริงดิ ท่าโคตรน้อยเลยท่าแรงๆไม่ค่อยมีเลย Shadow Ball ใช้ได้ป่าวะ ใส่ให้กับตัวนี้ได้นะครับ ลองใส่ดู แทนท่านี้ไป แล้วก็มีท่าหนึ่งอะก็คือดราก้อน ไหนวะ ท่านี้เท่าไหร่เนี่ยความแรง90นะฮะ เป็นท่ามังกรนะครับ ใส่ บ้าไงใส่ตัวนี้ไม่ได้ ใส่ให้แทนตัวนี้ดีกว่าลองใช้บ้างครับแทนท่าแรก ท่าแรกนี่50ใช่ไหมโอเคละ80 90ถ้ากัดดิมันก็โอเคอยู่นะ เสียดายอ่ะไม่ใส่ดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวใส่ให้ตัวนี้ดีกว่าครับ ลาล่า แทนท่านี้ไปเลย เย้ ไปเว้ย ธาตุพืชใช่ไหมยิมธาตุพืชใช่ไหมเพื่อน เราต้องเดินทางไหนวะเนี่ย ต้องเดินล้อด้วยนะ โอเคเจอโปเกมอนพืชอย่างนี้ต้องใช้ท่านี้ โอเค ทำได้ดีครับ ธาตุพืชนี่ต้องใช้โปเกมอนธาตุไฟในการเอาชนะนะฮะ เอาเว้ย ไม่ตายว่ะตัวนี้สุดยอดเลย อุ้ยโดนแล้วครับหนึ่งจังหวะ39แล้วว่ะลาล่า อันนี้ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห100แต่ว่า ท่านี้80ลองแทนท่านี้ดู นะครับเผื่อจะเป็นอะไรท่าที่ดีนะครับค่อนข้างจะ เราใช้ท่านี้ค่อนข้างจะโจมตีโดนยากหน่อยนะฮะ ไปไหนได้วะทางนี้ไปได้วะไม่ได้เหรอ ออกทางไหนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เว้ยนะ เดี๋ยว จะไปไงเนี่ย อย่าบอกต้องเดินทางนี้เหรอ เราเดินไปไม่ได้อ่ะไปทางไหนวะเนี่ย กระถางโดดไปได้ปะเนี่ย ไม่ได้นะ อ๋อมีรูกลางนี่หว่าเอ้ยแต่ว่าเราไปไม่ได้อ่ะ มันออกไม่ได้เลย เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรบางอย่าง พี่หรือว่าต้องปิดน้ำวะ ไม่ใช่ เดี๋ยว ออกทางไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมเข้าได้แค่ช่องกลางช่องเดียว เลี้ยวออกก็เลี้ยวไม่ได้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เว้ยนาย คุยก็คุยไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหรือว่าเราต้องเหยียบ อ่ะเราเข้าไปใหม่ ไม่ได้นะครับ โอเคได้นะ มันบังอยู่นี่เอง ทะลุมาฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะครับโอเคแต่เดินตรงไปได้อย่างเดียว อ๋อแบบนี้นี่เอง มาเลยเพื่อน ตายปะวะ ไม่ตายว่ะ โอเค ได้อยู่ เยี่ยมมาก เราล้อฝั่งนี้ไปไม่ได้นะครับโอเคก็ต้องไปฝั่งนี้ ด้านข้างมีต้นไม้ด้วย โอ้โห3ตัวเลยนะเนี่ย เบอร์40 กว่าทั้งนั้นเลยโอ้โหหลับเลยจังหวะนี้ ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวนี้ผมว่าธาตุพืชดูดเลือด ตื่นดิวะ ขอร้องเพื่อน โอเค มันอาการหนักอยู่เนี่ย มันเพิ่มเลือดให้ตัวเองไปเรื่อยๆ โอเคชนะครับ ธาตุน้ำคงจะไม่ไหว โดนครับ สถานะหลับแบบนี้ไม่ไหววะ เว้ยเอ้ย โดนเพิ่มเลือดไปเรื่อยอ่ะ โอเค โอ้ย นึกว่าจะไม่รอด เลือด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 อยู่ไหน เอาเลือดแป๊บ โอเคเยี่ยมมากเต็มแม็ก <coughs> เข้าไปไม่ได้เหรอ โอเคถ้าเข้าด้านฝั่งนี้ได้ครับ แต่ออกด้านข้างไม่ได้โอเคออกได้แล้ว กระถางก็บัง โอ้ยหาที่เดินยากเนาะ โอเคฝั่งนี้ออกได้ เดี๋ยวเราเจอสองพี่น้องนี่สักหน่อยไหม ไม่ต้องครับไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลา นั่นแหละถูกต้อง ไปเว้ย โปเกมอนก็มีความสุขกับเราไปด้วยนะ จังหวะนี้ นั่นแหละ ต่อไป ถึงแล้วครับยิมนี้ ยิมแห่งธาตุพืชนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ ปุ๊บเซอร์ฟี่แป๊บ โอเคมา คุยกัน วันนี้เราพาละ2ยิมแล้วกันฮะ โอเคเรียบร้อยครับ มาเลยเพื่อนยิมธาตุพืช เราจะเอาชนะโอ้โหไม่ว่ะ โดนเลยว่ะ ไม่ไหวด้วยเก่ง โอ้โหมันเพิ่มเรื่องตัวเองเรื่อยๆเลย ท่านี้ไหวปะวะ ถ้าไม่ได้เราต้องใช้โปเกมอนไฟมาจัดการเนี่ย ผมตายแน่ๆเลย เดี๋ยวนะเพิ่มเลือดให้ตัวเองก่อน โอเค โดนสถานะแบบนี้ไม่ไหววะ โอเค โดนดูดเลือดเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดผมจะหมดอ่ะคิดดูดิ อะไรวะเนี่ย ยิมนี้เก่งมากเลยอ่ะ โหตายอ่ะจังหวะนี้ เดี๋ยวนะไอตัวนี้เป็นโปเกมอนธาตุน้ำปะ เอาโปเกมอนตัวนี้มาทำไมวะเนี่ย มาลาบลองมาดูดิลองงานหน่อยเพื่อน โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ยท่าเนี้ย แต่ว่า ไม่ไหววะ เดี๋ยว รุ่นเหรียญหนึ่งอ่ะคิดดูดิ เหรียญหนึ่งอ่ะ สุดยอดเลย เพราะว่าเลือดเราน้อยมากโอ้โหมันก็เพิ่มเลือดเหมือนกัน ไม่เป็นไรเพื่อน โอ้โหหมดเลยอ่ะ เวนะ ไหวปะเนี่ยเพื่อนโอ้ มีตัวเดียวนะครับที่รับมือได้อย่าเพิ่ง เราต้องชุบชีวิตขึ้นมา ต้องใช้ดีแล้วว่ะ มาเลยเพื่อนกำเนิดขึ้นมาซะ เอาเว้ยตายว่ะ ฆ่าไปแล้วเพื่อน นี่ไง ไม่ตายเลยด้วยนะ เอาดิเอาดิ เอาดิ อือ โอ้ ธาตุพืชเหรอนี่ไงธาตุพืชไม่เข้าว่ะ เราต้องใช้ธาตุไฟจัดการมันนะ ท่ามันแรงมากเลยแต่ละท่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องใช้เลือดก่อน เว้ยเลย โอเคฮิวให้ตัวเอง มันก็เพิ่มเลือดตัวเองได้เรื่อยๆ โอ้โหท่านี้แบบแรงมากอ่ะตายเลยอ่ะ เราไม่มีโปเกมอนธาตุไฟเราก็ไม่สามารถชนะได้ ประเด็นคือเท่านั้นแหละ ต้องชุบชีวิตครับจังหวะนี้ การชุบชีวิตคือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด โอเค เดี๋ยวตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องเพิ่มเลือดตัวเองด้วยเนี่ย ตายไหมเนี่ย ถ้าตายนี่เราก็ต้องยอมแพ้ไปนะครับฝึกต้องไปฝึกโปเกมอนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นอ่ะ ท่านี้มันท่าที่แรงนะแต่เมื่อไหร่มันจะหมดวะท่านี้ โอเคแล้วก็สลับการเพิ่มเลือดไป แรงมากเลยท่าไม่ตายมัน โซล่าบีม โอ้โหดองครับ โอเคไม่เป็นไรนะ ครั้งนี้เราไม่ชนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม